ลุงอยู่เนี่ย
ไม่ได้ครับได้ทีเดียว
นี่ลุงอยู่นี่
อะไรวะ
ว่าไงดัด
คือคือผมจะไปเล่นกับพี่เนวอะครับลุงจะไปช่วยพี่เนวเพราะว่าผมอยู่ด้วยกันตลอดครับ
ไปดิไปได้
ไปดิไปดิ
ผมผมด้วยนะลุงจะมาบอกลุงก่อนเห็นลุง
เออไปดิไปดิ
แค่นั้น
เออไปดิ
ลุงหมอโดนดีจีหนึ่งตัวครับลุงลุงครับ
ไม่ได้
ผมไม่ได้โอเค
ไม่ได้แก๊งมันเก่งไป
เขาบอกไม่ได้เขาบอกผมเก่งไป
นี่แหละ หวังเงียบหวังเงียบ อันนี้มาโคกับนมมา
ลุงแม็กแค่สามอาทิตย์ใช่ไหมครับลุง
ใช่
โอเคครับ
ไม่กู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 กะตัดหางปล่อยวัดเลยพวกนั้นอะ กูตัดกูกะให้มันไปอยู่ที่ระถาวรเลย
น่าจะไปยาวน่าจะไปยาว
แล้วแล้วเราค่อยกันไล่กระทืบมันอีกทีนึง เอาเฮียออนไปด้วยดีละตัวขี้เกียจเลยตัวนั้นอะ
เก็บเลยเก็บเลยก็เข้าวันนี้แหละครับจากเพิ่มแค่หมื่นนึงครับ
แล้วมันจะเข้าไหนอะเอาเข้า academy แล้วเหรอ
แต่ academy สีเทาอะครับลุง
เฮียเจอสาวเฮียเสียงเปลี่ยนนะ
ลุงเคยใช้ชื่อแก๊งว่าอะไรครับ
เจ เค ดิ
อ๋อโอเคครับลุงโอเคครับได้ครับ
ไอเฮีย ผมว่าไม่
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ดีไงสมมติถ้าไม่มีอ่ะมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเราพวกเราจะหายไปเว้ย
อ่าจริงครับลุงจริงครับ
กะมันแบบไม่ต้องไม่ต้องตีใครก็ได้เว้ยหมายถึงเราก็เดินเล่นเราเราทำของเราเราไม่จำเป็นต้องหาเรื่องใครแบบว่าเฮ้ยทำให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันหน่อยเข้าใจปะแบบว่าให้มันให้มันไม่หายไปอ่ะ ช่วงนี้เราเราเริ่มหายกันไปเว้ย
จริงครับลุงจริงครับ
เราเราสร้างขึ้นมาคือให้ให้เราแบบได้เล่นอะไรด้วยกันเผื่อนัดร้านกงร้านเกมแบบไม่จำเป็นต้องไปไปหาเรื่องใครไม่ไม่ไม่จำเป็นกูไม่ได้สร้างเพื่อมาตีใครนะ ไม่ได้สร้างเพื่อสร้างแบบมายืนเล่นๆกันนี่แหละแบบหาอะไรทำกัน
ไปถามลุงลุงล้อว่ามึงจะเข้ากี่คน
เดี๋ยวจะเสริมขึ้นมาเป็น ยู สิบห้าด้วย
โอเคครับ
ตอนนี้น่าจะเหลือสิบเอ็ดคน
โอเคไม่เป็นไรดีเลย สิบคนยิ่งดี
ถ้านับเบ็ดด้วยก็สิบสองนะ
เออเขานับเวียดไปเลยสองค้างสล็อตไว้ให้เวียดไว้เผื่อมันมา ไหนตีคนนึงมันมายังอ่ะ มันมายังอ่ะ ใช่ใช่ไม่ผมพยายามทำให้มันยังอยู่ไว้ เจ เค เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะหายไปเว้ยเข้าใจปะเพราะเราเราก็ไม่ได้รันเราก็ยังไม่ได้รันอยู่เซิร์ฟหลัก
พี่ส่งเล็บให้
ก็เลยให้มันแบบว่าให้มันว่างหาอะไรทำอ่ะแบบว่า
นิ้วไหนเล็บนิ้วไหน
นี่นั่น
มึงมึงไม่ใช่อันนั้นเล็บ เอาเอาทักไฟมา พี่ส่งรูปให้เอาเอารูปนี้ใส่สูตร เจ เค เอาเอาโทนนี้เลยนะโทนตามรูปเลยนะพี่มีเลยพี่อยู่
อยากเอาสีอื่นบ้างปะสีดำอ่ะอยากใช้สีอื่นบ้างปะ
ได้หมดครับลุง
แม่มึงอยากใช้สีอะไรอ่ะมึงเลือกกันเลย
อะไรพี่อะไร ลุงลุงชอบสีอะไรครับ
แล้วแต่มึงอะสีอะไรก็ได้
แล้วแต่พี่อาเต้
เออเธอเลือกเลยชอบสีอะไร
ก็ตามลุงเลยครับผมไม่รู้สีครับลุง
จะสีดำไหมล่ะ
เดี๋ยวมันไอเนี่ย
สีดำก็ได้มั้งเอาชุดเอาเอา hood เอา hood อย่างเดียว hood e-sport อะกูชอบ hood นั้นอะ
เอ้ยทางนั้นได้ครับลุงได้ครับ
hood อะเท่ hood นั้นอะ
เอาเอาแบบนี้เลยพี่ผมทานได้อยู่
ชีวิตพวกนั้นลำบากแล้วกูจะบอกให้ ลำบากสัสๆกูบอกเลยโคตรลำบาก
เหนื่อยใจแน่นอนครับลุง
ลำบาก ไม่แต่เนียวมันเคยอยู่กับพวกนั้นไงมันน่าจะได้อยู่
นี่ครับ ไปภารกิจเราตามหาตามล่าหาเด็กสิบสามถึงสิบห้า
เออหามาคนละคนนะเป้าหมายอ่ะเนี่ยตอนเนี้ยเรามีกันอยู่ใช่ป่ะไปหามาเลย ภารกิจหามาคนนึงแต่ละคน
อืม
แต่ละคน กูหนึ่งพวกมึงหนึ่งก็รวมกันเป็นเท่าไหร่ตอนนี้มีสิบเอ็ดใช่ป่ะก็จะเป็นยี่สิบสอง แต่หามาได้อย่างละคน
ใช่ครับ
อายุไม่เกินสิบห้า
ไปไอ้กั้วอีกต้องหา
ครับผมได้ครับ
กูกูมีภารกิจแจกของด้วยนะแบบพวกเก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี นู่นนี่นั่น
อุ้ย
อู้
ถ้าพวกมันได้ผลงานสมมติมันเปิดเทอมแล้วใช่ป่ะแล้วพวกมึงพามันอยู่ๆได้เกรดสูงเงี้ย
โอ้
มีของรางวัลแจก
ต้องเรียนดีด้วยครับ
ใช่ต้องเรียนดีด้วยสิ
อ๋อต้องพาน้องเรียนดีด้วย
เออต้องพาน้องเรียนดีด้วย ไปแยกย้ายยังยังยังไม่ขึ้น
ไปผมฝากการบ้านได้อยู่ครับลุงผมฝากการบ้านได้อยู่ครับ
เออสบาย ไปแยกย้าย
ไม่ได้ปะ
ได้ครับลุงได้ครับฟังกันได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
คนละคนนะ
ได้ครับลุงได้ครับ พัดทำอะไรนี่
ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
นี่ไงเอาเสียงแบบเองเนี่ย
เออต้องต้องแบบไอ้พัดต้องต้องแบบไอ้พัดอะ
ต้องเอาเสียงแบบเองอ่ะ
เสียงผมมันแตกแล้วมันไม่มีหรอก
ไม่ไม่ไม่แตก
ไม่แตกเสียงมึงยังได้อยู่
ก็ยังยัง
แจ๋วอายุยี่สิบแล้วแต่เสียงยัง
ยังแจ๋วอยู่
เป็นเด็กอยู่
แต่ตัวผมเป็นผู้ใหญ่อะ
นั่น
นั่น
ไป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 เป็นผมดีกว่า
ไอ้พัดเดี๋ยวนี้ติด
เฮ้ยจิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วฝากทวงเงินในพวกไอ้ก๊อตติดด้วยนะกูขายลงขายรถขายบัตรสกรีนที่อะไรพวกมันอ่ะมันจะไม่ได้จ่ายเงินกูด้วยมึงไปมึงไปทวงให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ครับลุง
โอเค
เดี๋ยวจัดการให้เลยเดี๋ยว
โอเค
เอาไปเปลี่ยนผมมาดีกว่าครับ
พร้อมเบิกรถดิพี่
อ๋อไปหาเด็ก
เดี๋ยวครับ
ไม่ผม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 ไม่
ผมมาได้แล้วเป็นไอ้เหี้ยตี
ผมต้องอย่างนี้ป่ะไอ้อย่างนี้ผ่านเกณฑ์ป่ะไอ้บอสไอ้บอสว่าอย่างนี้ผ่านเกณฑ์ป่ะบอส
ต้องดูอายุนะพี่จริงหรือเปล่า
แต่ต้องเช็คเอา
ไหนมึงลองพูดดิเสียงอะลองพูดดิ
เสียงนี้ผ่านไหมลุง
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ
เสียงมึงเอาเสียงไอ้เหี้ยพัดอะเป็นเกณฑ์อะ
น่าจะยาก ผมว่า
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอามาให้ดูคนนึงเดี๋ยวกูรอมันมาก่อน
ได้ครับได้ครับ
ไอตีมันมายังเนี่ย
ลุงถ้าวัววัวก็โทรไปแล้วลุงมาถามว่า
มันมึงมันมันเบอร์อะไรมันเบอร์อะไร
มันเนี่ยมันเนี่ย
มันเบอร์อะไร
หนึ่งหนึ่งเก้าแปดสองเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเก้าแปดสองเจ็ด
แก๊งภัยพิบัติ
กี่แก้วแล้ววะยี่แปด
หนึ่งแปดเจ็ดหก
มันตั้งชื่อปั่นแล้ววะ
หกสี่หนึ่งแปดเจ็ดอันนี้ลุงเป็นคน
มันไม่รับวะไอ้เหี้ย
ไม่เว้นออกแล้วไม่ใช่หรอว่าเห็นว่าเล่นอุ้ม
อะไรนะ
อ๋อเบนเหรอ
เล่นไปช่วยลี่ไงนี่ไงเข้าแก๊งเลย
เข้าแก๊งไงอ่ะ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงอยู่แก๊งไหนเนี่ย
ผมเหรอครับ
เออ
โอ้เด็กเก่าดีจีครับพี่
มึงอยู่เท่าไหร่
สิบสามครับ
เฮ้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยผ่าน
ก็เมื่อกี้ผมให้ลุงเช็ค
เมื่อกี้คนเนี้ยเหรอลุง
เออไอ้เหี้ยเนี่ยผ่าน มึงอยู่ไหน
ผมบอกแล้วว่าเสียได้อยู่
ผมกำลังไปผมมาไอ้นี่เอ็มดี
มึงอยู่ไหนไล่สัตว์เร็ว
ผมใกล้ถึงอยู่แหลนฟ้า ผมโดนชนเมื่อกี้อ่ะโดนชนกระเด็นเลย
ๆรีบมารีบมา
ตายโอเคพี่
ชานมอยู่ตรงไหนพี่ชายชานมพี่
ไปชานมตรงนู้นนู่นชานม
ผ่านนะมันผ่านนะมันผ่านนะ
ผ่านใช่ไหมครับ
ถูกไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับใครวะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมใครเนี่ยใครพูดเนี่ย
นี่ครับ
เอาเรื่องเหรอปังแง
มาเสนอครับ
ไหนไหนครับ
น้องเขาอายุสิบสามครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เสียงมึงหล่อไปเฮียอายุสิบสามเสียงแตกหนุ่มเกิน
เสียงมันแตกครับลุง
เพิ่งแตกเมื่อวานนี้เลยครับลุง
ใช่เหรอนี่มึงไปหาคนใน เจ เค เดแล้วใครจะจองตัวให้ไหนใครจะจองตัวไอ้เนี่ย
ยังไม่ได้เช็คอายุเลยครับลุงว่าจริงหรือเปล่า
เออมึงก็เช็คมันเดขอเช็คมันเดกูว่าน่าจะเป็นของมึงแล้วนะเนี่ยมึงจิ้มมาเลย
เออผมว่าผมเห็นเพชรในตัว
ห้าปีก็ไม่ได้เหรอลุงสามสามปีก็ไม่ได้หรอ
อะไรนะ
สามปีก็ไม่ได้หรอเกิน
ไม่ได้อันนี้จะทำ ยู สิบสามไอ้ ยู สิบห้า
โอ้โห
เจ เค ยู สิบห้าอนาคตมันไกลไงหมายถึงแบบว่าเราเราจิ้มเด็กก่อนไงเพื่ออ่ะสมมติเนี่ยมึงมึงอายุสิบแปดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะมึงอายุสิบแปดอีกไม่กี่ปีมึงจะเกณฑ์ทหารแล้วนะ ถูกต้องปะ
ผมว่าจะหนีอยู่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงเดี๋ยวมึงก็จะโตแล้วมึงก็ไปทำทำงานมีมงมีเมียพวกมึงก็อยู่กับกูได้ไม่นานแล้วนะแต่ถ้าไอ้เชี่ยเนี่ยเป็นยูสิบห้ามึงก็จะอยู่กับกูได้อีกหลายปีไงเป็นสิบปีนู่นน่ะ
โอ้
เออมันมองกันไกลไงตอนเนี้ย
เอาเลยปอแงบเอาเลย
เล่น
ลุงว่าไง
เล่นฟ้าบ้านมึงให้กูไปรับไหมไอ้สัตว์
มีหนังสือไหม
ลุงนี้ผมไปขอลิงไปขอพรมา
มึงอยู่ไหน
แลนเทาแล้วแลนเทาแล้ว
เร็ว
ไปแล้วขับหอขับหอไปขับหอโอ้ยมึงจะ
ไหนบอกแงบเรามีอะไรยืนยันไหมเนี่ยว่าเราสิบสามจริงเนี่ย
ไอ้จิ๋วมึงหาได้ยังเนี่ย
พี่เอ้ยพี่ให้โอบทำยังไงครับ
ต้องต้องพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆครับ เด็กอ่ะสมมติว่าบ่ายมาเล่นเกมได้แสดงว่ามันว่างครับ
ก่อนเช็คยังไงดีนะ
เดี๋ยวมึงรอดูของกูมึงรอดูของกูมึงรอดูของกู
ได้ครับ
กูมีแล้วกูมี
เอาเบอร์มาก่อนดิเอาเบอร์มาก่อนเอาเบอร์มาก่อน
เบอร์เหรอครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยมาแล้ว
เด้เด้เด้
อยู่ไหนลุงอยู่ไหน
เด้ อยู่ดิอยู่ดิเด้
เสียงอย่างแจ๋ว
มึงมาอยู่แก๊งกูเปล่า
แก๊งอะไร
เจ เค
นี่ดูเห็นไหมผมใส่สูทใส่เสื้ออะไรอยู่เนี่ย
มึงจะอยู่ไหมกูถามไอ้สัตว์
ดูคิดก่อนคิดก่อน เจเจเจเคอะไรอยู่ที่บ้านนะ
ใช่อยู่สิบห้า
จะสร้างเหรอ
ใช่
ผมเพิ่งเข้ามา
ตอนนี้มีสิบคนแล้ว มีสิบเอ็ดคน ใช่
เกินนิดหน่อยได้ไหมครับ
คืออะไรครับเนี่ย
ผมขอเล่น เอ็ม ซี ก่อนได้ไหม
ได้
อ่าผมผมเล่น เอ็ม ซี ก่อนผมยังเป็นเด็กฝึกงานเลย
ไหนมึงพาพากูไปได้ไหน เอ็ม ซี แต่ไปได้พากูไปได้ไปไปไป
ฮัลโหลพี่ลุงแม็กจะไปหา เอ็ม ซี อยู่อยู่ขับกันไหม
เดี๋ยวพากูไปเลย
ลุงลุงแม็กมา เอ็ม ซี บอกว่าไปอยู่ขับกันก่อนนะลุงแม็กกำลังจะไป
ไปกูแป๊บนึงไอ้เหี้ยยังไม่ได้ขึ้นเลย ไปดู เอ็ม ซี